ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นด้วยเสียงกล้าว ขอนอบน้อมพระธรรม ขอนอบน้อมพระอริยสงฆ์เจ้า กราบสวัสดีคุณบิดรมารดา คุณครูบาอาจารย์ และขอขอบพระคุณต้นแบบสื่อทุกๆแขนงด้วยความเคารพ และสวัสดีกัลยาณธรรมกัลยาณมิตรทุกๆท่าน พระมหาประชาบดีโคตมีเถรี เอตทัคคะในฝ่ายผู้รัตตัญญู พระมหาประชาบดีเถรีเป็นราชธิดาของพระเจ้าสุปปพุทธะ แห่งพระนครเทวทหะ เป็นพระกนิษฐภคินีของพระนางสิริมหามายา พุทธมารดา พระประยุรญาตถวายพระนามว่าโคตมี เป็นทั้งพระนานางและ พระมารดาเลี้ยง พระนางสิริมหามายาทรงอภิเษกเป็นพระมเหสีของพระเจ้าสุทโธทนะศากยราช แห่งพระนครกบิลพัส ต่อมาพระบรมโพธิสัตว์จุติจากสวรรค์ชั้นดุสิตทรงถือ ปฏิสนธิในพระครรภ์ของพระนางสิริมหามายาราชเทวี พอประสูติพระราชโอรสคือเจ้าชายสิทธัตถะได้เพียง7 วัน พระนางสิริมหามายาราชเทวีก็สวรรคตไปบังเกิดเป็นเทพบุตร สวรรค์ชั้นดุสิต พระเจ้าสุทโธทนะทรงมอบให้การเลี้ยงดู เจ้าชายสิทธัตถะแก่พระนางมหาประชาบดีโคตมี ผู้ศักดิ์เป็นพระมาตุจฉาคือพระนานาง ซึ่งต่อมาได้สถาปนาพระนางไว้ในตำแหน่งพระอัครมเหสี และได้ประสูติพระราชโอรสพระนามว่านันทกุมาร และพระราชธิดาพระนามว่ารูปนันทา ครั้นเมื่อพระบรมโพธิสัตว์เสด็จออกผนวดได้บรรลุพระสัพพัญญุตญาณแล้วเสด็จไปโปรดพระประยุรญาติณกรุงกบิลพัส เสด็จเข้าไปบิณฑบาตในพระนครและทรงแสดงพระธรรมกถาโปรดพระเจ้าสุทโธทนะพุทธบิดา ในระหว่างถนน ให้ดำรงอยู่ในอริยภูมิชั้นพระโสดาบัน ครั้นวันที่สองเสด็จเข้าไปรับอาหารบิณฑบาตในพระราชนิเวศ ทรงแสดงธรรมโปรดพุทธบิดาและพระนานาง ยังพระบิดาให้ดำรงอยู่ในพระสกทาคามี ยังพระนางให้บรรลุพระโสดาปัตติผล และในวันรุ่งขึ้นทรงแสดงมหาปาลชาดก โปรดพระเจ้าสุโธทนะ พอจบลงพระพุทธบิดาทรงบรรลุเป็นพระอริยบุคคลชั้นพระอนาคามี ขอบวชแต่ผิดหวัง ในวันที่สี่แห่งการเสด็จไปโปรดพระประยุรญาต พระพุทธองค์เสด็จไปในพิธีอาวหะมงคลอภิเษกสมรสนันทกุมาร พระอนุชา ต่างพระมารดา กับพระนาง ชนบทกัลยาณี เมื่อเสร็จพิธีอาวหะมงคล พระพุทธองค์ได้นำนันทกุมารไปบวชในวันนั้น ครั้นถึงวันที่7แห่งการ เสด็จกรุงกบิลพัสได้ทรงพาราหุลกุมารออกบรรพชาเป็นสามเณรอีก จึงยังความเศร้าโศกให้บังเกิดแก่พระเจ้าสุทโธทนะยิ่งนัก เพราะเกรงว่าจะขาดรัชทายาทสืบสันติวงศ์ ครั้นการต่อมาพระเจ้าสุทโธทนะได้บรรลุพระอรหัตผลแล้วเข้าสู่ปรินิพพาน เมื่อการถวายพระเพลิงพระบรมศพเสร็จสิ้นลงแล้ว พระนางมหาประชาบดีโคตมีก็รู้สึกว้าเหวพระทัย มีพระประสงค์จะทรงผนวดในพระพุทธศาสนาจึงเสด็จไปเฝ้าพระบรมศาสดาที่นิโครธาราม กราบทูลขออุปสมบท แต่พระพุทธองค์ไม่ทรงอนุญาตให้สตรีบวชในพระพุทธศาสนา พระนางกราบทูลอ้อนวอนถึง3 ครั้งก็ไม่เป็นผล รู้สึกผิดหวังเศร้าโศกโทมนัสเป็นอย่างยิ่ง จึงกราบทูลลาเสด็จกลับพระราชนิเวศ พระบรมศาสดาประทับณนิโครธาราม กรุงกบิลพัสโดยสมควรแก่พระราชอัธยาศัยแล้ว พร้อมด้วยภิกษุสงฆ์บริวารเสด็จไปยังพระนครเวสาลีประทับอยู่ณกูดาคารศาลาป่ามหาวัน พระอานนท์ช่วยกราบทูลจึงได้บวช ขณะนั้นพระนางมหาประชาบดีโคตมีผู้มีพระทัยเปี่ยมด้วยศรัทธา รับสั่งให้ช่างกัลบกมาปรงพระเกศา แล้วครองผ้ากาสาวพัส นำพา สากิยนารี เป็นบริวารประมาณ500พระองค์ นางกษัตริย์เหล่านั้น สวามีออกบวชไปก่อนแล้ว เสด็จมุ่งตรงไปยังเมืองเวสาลีแล้วเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้ากราบทูลอ้อนวอนขออุปสมบท ถึงอย่างนั้นพระพุทธองค์ก็ยังไม่ทรงอนุญาต จึงเสด็จออกมายืนร้องไห้อยู่ที่ซุ้มประตู ขณะนั้นพระอานนท์ผ่านมาพบจึงสอบถามทราบความโดยตลอดแล้ว พระเถระรู้สึกสงสารคิดจะช่วยพระนาง จึงเข้าเฝ้ากราบทูลถามพระพุทธองค์ว่า ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้า ถ้าสตรีบวชในพระศาสนาแล้วอาจทำให้แจ้งซึ่งพระโสดาปัตติผล สกทาคามิผล อนาคามิผลและอรหัตผลได้หรือไม่พระเจ้าข้า ดูก่อนอานนท์อาจทำให้แจ้งได้เหมือนบุรุษเพศทุกประการ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญถ้าเช่นนั้นควรจะอนุญาต เพื่ออนุเคราะห์แก่พระนางมหาประชาบดีโคตมี ผู้มี คุณูปการบำรุงเลี้ยงดูพระองค์มาตั้งแต่ทรงพระเยาว์ ให้สมปรารถนาด้วยเถิดพระเจ้าข้า ดูก่อนอานนท์ ถ้าประชาบดีโคตมีรับ ประพฤติครุธรรมแปด จากพระผู้มีพระภาคโดยลำดับ คือ 1. ภิกษุณีแม้อุปสมบทแล้วได้100 พรรษาก็พึงเคารพกราบไหว้พระภิกษุแม้อุปสมบทได้ เพียงวันเดียว 2. ภิกษุณีจะอยู่จำพรรษาในอาวาสที่ไม่มีพระภิกษุนั้นไม่ได้ต้องอยู่ในอาวาสที่มีพระภิกษุ 3. ภิกษุณีจะต้องทำอุโบสถกรรม และรับฟังโอวาทจากสำนักภิกษุสงฆ์ทุกกึ่งเดือน 4. ภิกษุณีอยู่จำพรรษาแล้ว วันออกพรรษาต้องทำปวารณาในสำนักสงฆ์ทั้งสองฝ่าย คือภิกษุสงฆ์และภิกษุณีสงฆ์ 5. ภิกษุณีถ้าต้องอาบัติสังฆาทิเศษ อยู่ปริวาสกรรมต้องประพฤติมานัตในสงฆ์สองฝ่าย 6. ภิกษุณี ต้องอุปสมบทในสำนักสงฆ์สองฝ่ายหลังจากเป็นนาง สิกขมานารักษาสิกขาบท6ประการคือ 1. เว้นจากการฆ่าสัตว์ 2. เว้นจากการลักขโมย 3. เว้นจากการประพฤติผิดพรหมจรรย์ 4. เว้นจากการพูดเท็จ 5. เว้นจากการดื่มสุราเมรัยและของมึนเมา 6. เว้นจากการรับประทานอาหารในเวลาวิกาล ทั้ง6ประการนี้มิให้ขาดตกบกพร่องเป็นเวลา2 ปี ถ้าบกพร่องในระหว่าง2 ปีต้องเริ่มปฏิบัติใหม่ 7. ภิกษุณีจะกล่าวอโกสกถาคือด่า บริพาทภิกษุด้วยอาการอย่างใดอย่างหนึ่งมิได้ 8. ภิกษุณีตั้งแต่วันอุปสมบทเป็นต้นไปพึงฟังโอวาทจากภิกษุเพียงฝ่ายเดียวจะให้โอวาทภิกษุมิได้ พระเถระจดจำนำเอาครุธรรมทั้ง8ประการนี้มาแจ้งแก่พระนางมหาประชาบดีโคตมี พระน้านางได้สดับแล้วมีพระทัยผ่องใสโสมนัส ยอมรับปฏิบัติได้ทุกประการ พระพุทธองค์จึงประทานการอุปสมบทให้แก่พระน้านางสมเจตนา พร้อมสักยะขัตติยนารีที่ติดตามมาด้วยทั้งหมด เมื่อพระนางมหาประชาบดีโคตมี ได้อุปสมบท สำเร็จเป็นนางภิกษุณีแล้ว เรียนพระกรรมฐานในสำนักพระบรมศาสดาอุตสา บำเพ็ญเพียรด้วยความไม่ประมาท ไม่นานนักก็ได้บรรลุพระอรหัตผล พร้อมด้วยภิกษุณีบริวารทั้ง500รูป และได้บำเพ็ญศาสนกิจ เต็มกำลังความสามารถ ลำดับต่อมาเมื่อพระบรมศาสดาประทับณพระเชตวันมหาวิหารทรง สถาปนาภิกษุณีในตำแหน่งเอทัคคะหลายตำแหน่ง พระพุทธองค์ทรงพิจารณาเห็นว่าพระนางมหาประชาบดีโคตมีเป็นผู้มีวัย วุฒิสูงคือรู้การนาน มีประสบการณ์มากรู้เหตุการณ์ต่างๆมาตั้งแต่ต้น จึงทรงสถาปนาพระนางในตำแหน่งเอทัคคะ เป็นผู้เลิศกว่าภิกษุทั้งหลายในฝ่ายผู้รัตตัญญู คือผู้รู้ราตรีนาน พระมหาประชาบดีโคตมี พระคินีคณิฏฐมายาท่าน พระแม่เลี้ยงสิทธัตถะเติบโตการ มายาท่านพันลับดับชีพไว มเหสีสุทโธทนะศากยราช บำรุงบาทพระบรมสมสมัย มีโอรสนันทะกุมารวัย ธิดาให้รูปนันทาสง่างาม บรรลุธรรมโสดาคราองค์ท่าน โสดาบันวันสองครองที่ฉัน สุทโธทนะสกทาคามีพลัน รุ่งเช้าวันอรหันต์ท่านสุทโธ สุทโธไทยได้อรหันต์พลันต้องจาก นิพพานพรากจากให้ได้เศร้าโข ต้องว้าเวระเหให้เดียวดายโต ลูกชายโก้ลูกสาวกับ รับบวชไป กราบบังคมบรมไทยใคร่ขอบวช อย่างยิ่งยวด3 ครั้งไม่ยั้งได้ ต้องผิดหวังยังเศร้าเคล้าอาลัย ฝืนกลับไปนิเวศเขตเมืองเดิม จิตแน่วแน่มีแต่จะบวชให้ รวบรวมได้นารีพา500เสริม ปงผมมาครองผ้า ท่าเตรียมเติม อานนท์เสริมช่วยให้ได้บวชที ครุธรรมนำให้ใน8 อย่าง จิตใจวางปรงไว้ไม่หนักที่ ทรงยอมรับนับประพฤติยึดธรรมมี ภิกษุณีที่ได้รับนับเลิศแล ประพฤติธรรมนำไม่นานผ่านจิตให้ อรหัตได้ใจวางทั้งหมดแท้ ของเพื่อนธรรม500อรหัตแล เลิศการแม่เด่ท่านไทยรัตตัญญู